โอ้ ไม่หอมเลย อยากรู้วิธีการทำให้น้ำยาโป๊ยเซียนอะหอมไหมครับ เดี๋ยวผมทำให้ เดี๋ยวหาขาตั้งก่อนเว้ย โอ้ย กดได้ โอเคครับ วิธีแรกนะครับเราก็เอาอะไรนะ นี่ ยาโป๊ยเซียนนะครับ นี่ ต่อเลย แล้วจากนั้นก็ โอ้ย คือมันจะต้องเข้ารูนะ อันนี้คุณแม่เป็นคนคิดค้นมาเองเลยนะ เนี่ย สูตรลับของ น้ำยาโป๊ยเซียน ยาดมโป๊ยเซียน ผมชอบพูดคำว่าน้ำยา นี่ แล้วจะปิดทำเพื่อ ไหนลองดมหน่อยสิ น้ำยาเต็มๆเลยจ้า